โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ จะมาบอกถึง 5 เหตุผลที่ Ninja สายเวทเนี่ย สามารถเล่นเป็น Full Support ได้นะ ใช่ครับ Full Support อีกแล้วครับ เรามาเริ่มกันที่เหตุผลแรกนะครับ ก็คือมีสกิลป่วนที่พอใช้ได้นะ โดยมันจะมีอยู่ 3 สกิลนะครับ ที่เป็นสกิลป่วนที่พอจะใช้ได้ ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็พอใช้ได้ เริ่มจาก Illusion Genwaku ใช้เพื่อร่าย debuff ใส่เป้าหมาย 1 ตัวเป็นเวลา 3 วิ โดยเป้าหมายที่โดน debuff จะตีธรรมดาไม่ได้ จะใช้ Active Skill อะไรไม่ได้เลย ไม่ใช่ใช้ไม่ได้สิ Active Skill ทั้งหมดมันจะถูกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น โดยมันจะเป็นการปาดาวกระจายใส่เป้าหมายแบบสุ่มรอบๆตัวนะ ทั้งศัตรูและตัวเองและเพื่อนทำ damage blah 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 นิดๆหน่อยๆอ่ะ cooldown 20 วิ ระยะ 6 เมตร เหตุผลที่มันพอใช้ได้เพราะ cooldown มัน 20 วิแหละ ถ้า cooldown สัก 10 วินี่ โคตรเก่ง อ่ะ เป็นยังไงไปดู เดี๋ยวผมจะเปิดพระ auto ไว้นะ Auto อะไรมั่งเดียวนี่แล้วกัน อ่ะ โอเค แล้วผมจะสลับให้ดูจอพระนะครับ แล้วผมจะร่าย debuff ใส่อย่างนี้ ปุ๊บ skill มันจะเปลี่ยนเลยเห็นไหม skill มันจะเปลี่ยนเลย แล้วถ้าเปิด auto ไว้มันจะ auto ต่อเลย ประมาณนี้นะ ซึ่งสกิลนี้ใช้ใส่ เป้าหมายที่มี debuff resistance ไม่ได้นะครับ ก็คือพระที่ติดโอเปอร์อยู่ monk ที่มี extraordinary super novice ที่มี extraordinary เหมือนกัน หรือคนที่เล่นการ์ดหมาวอยสูงๆ เยอะๆนะ มันจะไม่มีผลนะครับ ต่อไป เราจะพูดถึงสกิลธาตุน้ำก่อนแล้วกัน สกิลธาตุน้ำ ที่พอจะป่วนได้ก็จะเป็น เทพสายฟ้าซุยจินตัน นะ โดย เอ้ยผมลืมกลับสลับจอ อ่ะ มา นี่ดีนะ ยังไม่ได้พูดไปไกล เทพน้ำ มังกรแหละ มังกรน้ำซุยจินตัน มิสุฮะ โดยสกิลเนี่ย จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามี stack น้ำ3 stack แล้วจะใช้ stack น้ำทั้งหมดเพื่อเรียกมังกรนะศัตรูที่โดน damage ครั้งแรกอะตอนมังกรพุ่งชนใส่ครับ จะโดน slow move speed 2หน่วยนาน 20 วิ ซึ่ง slow move speed 2หน่วยถือว่าเยอะ นาน 20 วิก็โคตรนาน ปัญหาคือกด Panacea ปุ๊บหายฟิว แล้วก็ไม่มีผลกับคนที่เล่น คนที่เล่น debuff resistance อ่ะก็เหมือนก่อนหน้านี้โอเปอร์ extraordinary แล้วก็หมาวอยนะ หลังจากนั้นจะสร้างพื้นน้ำตรงนั้นไว้ แล้วจะดึงเป้าหมายเข้าหาศูนย์กลาง 1 เมตรทุกๆ 1 วิ และทำ damage อีกนิดหน่อย ซึ่งเราพูดถึง full support อยู่เราก็ยังไม่ได้พูดถึง damage เนาะระยะไล่อยู่ที่ 6 เมตร ใช้แล้วเป็นยังไงไปดู นี่นะ นี่จะเป็นอย่างนี้ จะเห็นเป็นพื้นน้ำเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาพระเดินให้ มันจะโดนดูด เห็นปะมันจะค่อยๆโดนดูดเข้ามา แค่นี้ครับ slow 2ถือว่าเยอะ ปัญหาคือกด Panacea ได้ แต่ skill นี้มันสแปมได้ครับ มันสแปมได้เรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะ ลองเปิดโหมดอีซโยแล้วสแปมให้ดูนะ นี่เราก็สามารถสแปมอย่างนี้ได้เลยนะ เราก็จะ slow เขาได้ทั้งวันทั้งคืน แต่ว่าปัญหาก็คือ เราก็ เปิดนู่นเปิดนี่ได้เยอะ แต่ระยะไล่มันแบบ6 เมตรอะ ระยะไล่มันแย่ครับ6 เมตรเอง นะ แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้ คิดว่าพอใช้ได้ โดยไอ้วงน้ำเนี่ยจะมีได้แค่1วงนะ ต่อ1ช่วงเวลา ถ้าเราไล่อันใหม่มันก็จะ ไปเป็นวงที่อื่นแทนนะ ไม่สามารถไล่ลงพื้นได้นะครับ ต้องการเป้าหมายในการไล่เนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น skill ไรจินตันแทนนะครับ ไรจินตันคราวนี้เป็นเทพสายฟ้ามั่ง ไรจินตันเงื่อนไขเหมือนกันคือคุณต้องมี stack สายฟ้า3 stack ก่อน วิธีการได้ stack สายฟ้าก็ใช้ skill สายฟ้านั่นเอง ก็คือ skill Thunder Cloud ตรงนี้นะ ไรจินตันทำอะไร ไรจินตันก็คล้ายๆกับมังกรน้ำเมื่อกี้แหละครับ แทนที่จะเป็น field น้ำก็จะเป็น field สายฟ้าแทน ซึ่งเอฟเฟกของ field สายฟ้าเนี่ย มันจะขัดขวางการร่าย skill ทุกๆ ครั้งที่มันทำ damage ก็คือ 1 ครั้งต่อ 1 วิ แต่ไม่มีผลกับเอ็ดการ์นั่นคือเหตุผลที่มันก็แค่พอใช้ได้อีกแล้ว ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่มันก็อ่ะก็ดีกว่าไม่มีอ่ะ เพราะอันดีๆมันมี ผมถึงบอกว่ามันมีเหตุผลให้เล่น full support ได้ แต่อยู่หลังๆ เดี๋ยวบอกนะ เดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะครับ ไรจินตันใช้แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่เป็นแบบนี้นะ โดยศัตรูที่อยู่ข้างในเนี่ย ถ้าเกิดโดน damage จังหวะร่ายพอดีเนี่ยเขาจะร่ายไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะสลับไปจอพระให้ดูนะ โดยผมจะเปิดตัวนี้ auto ไรจินตันใส่หน้าผมไว้แล้วกัน ไปนุ่ม แล้วผมจะสลับเป็นจอพระ แล้วทำการปิด auto จอพระ แล้วพยายามไล่โอเปอร์นะ จะเห็นว่ามันไล่ไม่ได้นะครับ เห็นไหมมันไล่ยังไงก็ไล่ไม่จบนะ แต่กลับกันถ้าผมไล่แม็กนัทเนี่ยบางทีผมไล่จบได้นะ เพราะแม็กนัทมันไล่เร็วนะ โอเคเนาะ มันจะประมาณนี้นะ สลับจอกลับก่อนเดี๋ยวลืมอีก นี่ ก็ข้อแรกก็คือนี้นะ มันแค่พอใช้ได้ แต่ในแง่ที่ว่าอ่ะมันอย่างน้อยมันก็มี slow ที่มา slow เรื่อยๆ หรือมันก็มีไอ้สายฟ้าที่ไปกวนตีนชาวบ้านชาวช่องได้เรื่อยๆ ถ้าเขาแบบว่าถ้าเขาไม่มีเอ็ดการ์นะ ไม่งั้นเราก็ใช้ slow ไป slow กวนตีนชาวบ้านเขาไปได้เรื่อยๆนิดหน่อย ในจังหวะว่างๆอ่ะนะ ต่อไปเหตุผลข้อที่ 2 ก็คือ มีสกิล เอาตัวรอดที่ดีเอานี้ใช้คำว่าที่ดีได้ มันไม่ใช่แค่พอใช้ได้แล้ว มันเป็นสกิลที่ดี โดยจะมีอยู่ 2 สกิล 3 สกิลสิ เป็น 1 Passive 2 Active เริ่มกันที่สกิลแรก เราจะพูดถึง Passive ก่อนเลย ก็คือ Shadow Mist ทำให้ Cat of Cicada กับ Shadow Jump เนี่ย แล้วเรากดใช้เราจะเข้าสู่สถานะ Hiding ซึ่งไอ้2สกิลที่ว่าก็คือสกิลที่เป็น Active อีก 2 อันที่เหลือนะ เริ่มจาก Shadow Jump ก่อน Shadow Jump กระโดดไปที่ไหนก็ได้ในระยะ 12 เมตร แล้วเพิ่ม Final Damage Reduction นาน 20%เอ้ย เพิ่ม 20%นาน 3 วิ นะครับ cooldown 12 วินะ เดี๋ยวเสริมให้อีกอันหนึ่ง มันจะมี passive อันนี้ด้วยครับ มันจะมี passive ตัวคาเกมูชะตรงนี้ด้วย ที่จะเพิ่ม move speed ให้ 100%นะ เพิ่ม move speed ให้ 100%นะครับ 100%เลยนะ เมื่อเราเข้าสู่สถานะ hiding ก็จะเร็วมาก เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่นะครับ นี่เร็วไหม วิ่งเร็วจีๆแต่ HP จะลด 5%ทุกวินะ นี่นะครับ แล้วเมื่อกี้ก็จะเห็นแล้วเนาะว่า Shadow Jump เนี่ย มันร่ายเร็วมากและระยะไกลโคตรปุ๊บ ไปเลย นี่นะ พอ HP เราจะหมดเนี่ยครับ เราสามารถใช้ประโยชน์จาก Escape Mark Mastery ตัวเนี้ย ได้นะ ก็คือเราแค่ร่ายสกิลธาตุน้ำปึ๊บ ตุ้มทีเดียวเต็มครับ Easy เห็นไหม อย่างน้อยเราก็วิ่งเร็ววะถ้าเราหายตัวเนี่ยปู้ สกิลนี้นะ สกิลแรก สกิลต่อไปจะเป็น Cat of Cicada ไอ้ Cat of Cicada เนี่ย ความสามารถมันก็คือ remove debuff ทั้งหมดถ้าเราโดนอยู่ แล้ว พุ่งไปในทิศทางที่เราหันหน้าอยู่นะ ผมเข้าใจว่าแบบนั้นนะ 12 เมตร โดยสกิลเนี่ยใช้ได้แม้กระทั่งเราโดนติด CC อยู่อะสมมุติเราโดนบาดหลับอยู่อะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้นะ และสกิลนี้มี passive ในตัวเองคือเมื่อคุณโดน damage ถึงตายสกิลนี้จะใช้เองนะ อ่ะ เราจะมาลองเรื่อง debuff ก่อน เดี๋ยวผมจะทำการเอาพระ ผมหาสกิลใบแป๊บนะ ใบเข้ามา แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ผมจะเอาพระใบเข้ามานะ เห็นไหมเนี่ยมันยังใช้ได้ ก็คือต่อให้ติดใบมันก็ใช้ได้ครับ แล้วมันก็ล้างใบออกไปเลย HP เราหมดเราก็มาใช้สกิลนี้ฟื้น mana เราคืน ชิวๆนี่ แล้วส่วนเอฟเฟกที่แบบว่าถึงตายเนี่ย แม่งจะลองยากหน่อยว่ะ แต่ผมว่าผม น่าจะลองได้อยู่ ด้วยการ หาสกิลกายภาพมาตี โดนสะท้อนแป๊บเดียวก็น่าจะเป็นลมแล้ว เฮ้ย ผมไอ้นี่ผิด เพราะว่าไอ้ skill นี้เดี๋ยวเราไม่เห็นเนาะ โดย skill เนี่ยมันใช้ SP ค่อนข้างเยอะนะ จะเห็นได้ว่า SP มันลดไปเยอะมากอะ มันไม่บอกในคำอธิบายอะแต่เดี๋ยวเราดูได้นะว่า SP มันลดไปเท่าไหร่นะ ผมจะปาดาวกระจายฆ่าตัวตายแล้ว ผมต้องใส่ทาริสะท้อนเพิ่มด้วย จะได้ตายไวๆนะทุกคน ไอ้ โอเค อ่ะ เหลือน้อยแล้ว แล้วผมแม็กนัสเอา โอ้ย เมื่อไหร่จะตายวะน่ะ โอเปอร์เลยแล้วกัน จะตายแล้วครับ เดี๋ยวมันต้องใช้เองนะ ปึ๊บ เห็นไหมมันใช้เอง เราไม่ตาย มันใช้เอง แต่ SP แม่งลดโคตรเยอะเลยเห็นปะ ก็คือถ้าเกิด SP ไม่พอมันอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ skill เนี้ย โอเค ผมขอเอาเลือดคืนก่อน เอ้ย เอา mana คืนก่อน นี่นะ คือ2 skill หลักที่ใช้ในการตัวรอดนะ อย่างที่เห็นก็คือมันเหมือนมันมีเมอร์ฟี่ฟรี แล้วมันก็มี skill โดดที่แบบ มันโหดมากอะ ไอ้ skill Shadow Jump เนี่ยมันโดดแบบโดดโคตรโหดอะไม่มีตัวไหนโดดโหดเท่าเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมลองทำให้ SP มันเหลือครึ่งหลอดอยู่ว่า skill นี้มันจะมืดป่ะ มันใช้ SP เท่าไหร่เนี่ย คือผมอยากรู้ว่ามันใช้ SP เท่าไหร่ อ่ะ มันใช้ SP ประมาณ 40% เลยนะ เท่าที่ผมเห็นนะ ใช้ประมาณ 40% ถ้าเกิดคุณมี SP ไม่ถึง 40% คุณแตกนะ โอเค จบกันไปนะสำหรับเหตุผลที่2 ต่อไปเหตุผลที่3 อันนี้ผม test ให้ดูไม่ได้เนาะ ก็คือมันมี skill ขุดที่โหดมาก เปลี่ยนเทคก่อน มี skill ขุดที่โหดมาก skill ขุดของมันก็คือ skill นี้ครับ คาเกฮุมินี่นะ เนี่ยท่าเนี้ย มันกระทืบไม่มี damage วะ เอาเน็ตหลุด โถเอ้ย นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาทุกคน นี่มาแล้ว มันคือ skill นี้นะ คาเกฮุมินี่นะ นี่กระทืบมี damage ก็ยอมหนึ่งนะ นี่ skill คาเกฮุมิ ถามว่ามันขุดโหดยังไง คือระยะมันก็ค่อนข้างโง่อยู่แหละ area 4 เมตรอะก็คือกระทืบพื้นทำ damage 272% นะ เป็น adaptive ก็ไม่ต้องใส่ใจมากก็ได้ แล้วติด debuff คาเกฮุมิใส่เป้าหมาย ซึ่งไอ้ debuff เนี่ยครับทำให้ศัตรูที่ hiding อยู่โผล่ทันที ศัตรูที่ยังไม่ hiding แล้วดันทะลึ่งกด hiding ขึ้นมา จะโดนล้าง hiding แล้วโผล่เลยเหมือนกันตัว debuff แบบมันติดนาน 10 วิ แล้วถ้าเกิดคุณโดนลบ hiding จากไอ้ผลเอฟเฟกของคาเกฮุมิเนี่ย คุณจะติดล็อกขาด้วย 5 วิ เอฟเฟกต์ blah blah พวกนี้เอาไว้เล่นกับ Ninja อีกเพศนะผมก็ไม่ได้สนใจมาก cooldown มันอยู่แค่3วิเท่านั้นก็คือขุดได้เรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดเขาไม่กด Panacea แก้เนี่ยเขาก็จะ hiding หนีไปไม่ได้นะ มันเป็น skill ขุดที่ดีที่สุดในเกมที่มีตอนนี้นะ ถึงระยะมันจะแคบก็เหอะแต่คุณก็แบบว่า ถ้าคุณเป็น full support อะครับ คุณก็รอจังหวะเขาแบบว่าเผลอๆคุณก็โดดเข้าไปแล้วคุณก็ทืบแค่นี้แหละ ชิวๆคุณก็ทืบเข้าไปอ่ะเขาก็มีปั่นป่วนบ้างแหละ Panacea เขาก็ต้องมีไม่เหลือมาใช้บ้างแหละ ก็ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลน่ะ ที่มันทำให้มันแบบเล่นได้อ่ะ มันก็ไม่มีตัวไหนมีขุดดีขนาดเนี้ย นะ ต่อไปก็คือมาถึงไฮไลท์แล้วนะครับ มี combo ที่ลดเลือดได้ 74% ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ 74% ครับ เริ่มจากก่อนจะอธิบายใดๆ ผมจะใช้ combo นี้ให้ดูก่อน โดยการผมจะเปิดจอพระให้ดูนะ นี่นะ จอพระนะครับ คุณดูเลือดพระไว้นะ แล้วผมจะทำการ combo บัดซบนี่ใส่พระ นี่นะครับปึ๊บปึ๊บ คุณเห็นไหมครับว่าเลือดพระผมเหลือแค่เนี้ย นี่แหละครับ คือ combo ที่ว่ากลับเข้ามาสู่คำอธิบาย หาจอก่อนแป๊บนึงนี่มาละ คำอธิบาย combo นี้ประกอบไปด้วย2 skill ครับ โดย skill แรกจะเป็น skill Illusion จิวซัตสึ skill นี้จะทำการเรียกยมทูตไปพื้นที่เป้าหมายนะครับ ไม่ใช่พื้นที่สิ ตัวเป้าหมายเลย มันเป็น skill ล็อกหัว ใช้ใส่ตัวเป้าหมาย ยมทูตจะอยู่นาน 10 วิ โดยทุกวิที่ยมทูตอยู่เนี่ย ยมทูตจะให้ stack ยมทูต1 stack ใส่คนที่อยู่ในระยะของยมทูตซึ่งมันก็แค่ AOE ประมาณ2เมตรไม่ได้กว้างมากนะ ใครโดนครบ7 stack ตายทันทีแบบว่าเมอร์ฟี่ก็ช่วยคุณไม่ได้ กันตายเมอร์ฟี่ โอซิริสอะไรก็ช่างไม่สนตาย ขึ้น7 stack ล้มเลยนะ และมีเอฟเฟกต์เสริมอีกอันหนึ่งที่ดีมากๆ เพราะยมทูตแม่งวิ่งช้าเหลือเกิน7 stack แม่งยาก ก็คือมันจะลด max เลือดของเป้าหมาย 50% ทันทีครับ ลดไปเลย 50% แบบแท้ๆ สมมติคุณมีเลือด100 ล้านคุณเหลือ 50% เลยทันที ก็คือเหลือ 50 ล้าน แต่ถ้าเกิดคุณวิ่งออกจากระยะยมทูตอะครับ เพราะคุณไม่อยากตายจากไอ้7 stack เนี่ย max เลือดคุณจะได้คืนจาก 50 มันก็เด้งกลับมาเป็น100เหมือนเดิม แต่เลือดคุณน่ะไม่กลับมาด้วยเว้ย มันกลับมาแค่ max เลือด นะ ถามว่ามันโหดยังไงก็เนี่ยก็ถ้าเกิดเขาเดินออกเขาไม่อยากตายอยู่แล้วป่ะ เพราะ debuff resistance มันกันท่านี้ไม่ได้เว้ยทุกคน debuff resistance มันกันไม่ได้ มันก็เลยโหด โดนทีก็คือหน้าสั่น นะ ก็ลดไปเลย 50% แล้วใช้ combo กับอะไร ใช้ combo กับนี่ครับ Illusion Imprison skill นี้เสกหุ่นฟางใส่เป้าหมาย ถ้าหุ่นฟางโดนตีธรรมดา 6 ครั้งหุ่นฟางจะแตก แต่ถ้าเกิดหุ่นฟางอยู่ครบ 5 วิ หรือเป้าหมายเดินกระชากออกจากระยะเกิน 6 เมตร หุ่นฟางจะทำ damage 24% ของ max เลือดเป้าหมายและ stun 5 วิ ซึ่ง stun กันได้ด็อกโลก็ช่างแม่ง ไม่มีผลอยู่แล้ว นะ แล้วก็เป้าหมายเดิมจะไม่โดนหุ่นฟางนี้ซ้ำในระยะเวลา 30 วิ cooldown หุ่นฟาง 20 วิระยะไล่ 8 เมตร cooldown ยมทูต 40 วิระยะไล่ 6 เมตร เดี๋ยวจะ test ให้ดูอีกทีนะว่าโอเปอร์แล้วเนี่ย ซึ่งก็คือสถานะโอเปอร์เนี่ยมันกัน debuff 100% นะ โอเปอร์แล้วเนี่ยยังโดนอยู่ไหม นะ เริ่มจากไปเปิดจอพระก่อน ปึ๊บไล่โอเปอร์แล้ว ผมต้องรีก่อนว่ะแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ผมสับจอไม่ดี โอเค ผมจะไล่โอเปอร์อีกที เนี่ยก็โดน ช่วยอะไรไม่ได้เลยเห็นปะ พอผมวิ่งเข้าไปใหม่ในระยะยมทูตใหม่ max เลือดมันก็ลดอีกคุณดู max เลือดดีๆเนี่ยเห็นปะ เห็นปะ combo เนี่ยโหดจริง คือใน 40 วิเนี่ยคุณสามารถ combo ให้อีกฝั่งหนึ่งไปเกิดใหม่ได้เลยอะ สมมุติถ้าคุณเล่น combo กับเซตพิษอะ มันจะเป็นอะไรที่โคตรแรงเลยเว้ย แรงแบบแรงจัดๆอะ แรงกันเว่อร์ๆไปเลยครับ นะ เนี่ยแหละเป็นเหตุผลหลักๆอะก็คือคุณเหมือนเป็นตัว sup ที่แบบมันก็พอทำนู่นทำนี่ได้กระป๊อกกระแป๊กอะเหตุผลอื่นของมันอะ แต่คุณตายยากจากความที่แบบมันตายยากมากๆก็ถือว่าเป็นตัว sup ที่ดีประมาณนึงแล้วเพราะคุณตายยาก ถ้าคิดในแง่ที่ว่าคุณเล่นใน combo เกรียนนี่กับเซตพิษอะ กับเซตพิษโอซิริสอะคุณก็เล่นเซตพิษเผาไปวันๆเหมือนที่ตัว sup ที่มันถึกๆบางตัวมันเล่นได้ คุณก็เผาไปวันๆพุ่งๆครบ40วิคุณพาคนไปเกิดใหม่ได้ทีนึงอะเก่งนะเว้ย เก่งใช้ได้เลย นะ โอเค มาถึงหัวข้อสุดท้ายจะยึดโยงกับที่พูดถึงเซตพิษเมื่อกี้นะ ก็คือว่า มันมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างดีอ่ะ เรียกว่าอะไรอ่ะ โหด ทั้งอาวุธ ขาวและทองใช้คำนี้แล้วกันโหดทั้งอาวุธขาวและทอง ยังไง โอเค แม่ง arena หมดเวลาเด้งออกพอดี ไม่เป็นไร ไม่ได้ใช้ arena แล้ว โหดทั้งอาวุธขาวและทองคืออะไร ก็ถ้าเกิดเราจะเล่นไอ combo นี้แล้วเราจะเล่นอาวุธขาวหมายความว่าไง หมายความว่าตัวเราจะถึกครับ เพราะเราสามารถเล่นอาวุธขาวเซต50เนาะ ใส่คู่กับทาริสขาวเซต50ถ้าอาวุธขาวเราบวกมากพอ haste เราพออยู่แล้ว แล้วก็เราก็จะใส่เมอร์ฟี่ได้ครบเซตเว้ย เราก็ใส่ full เมอร์ฟี่ไปแล้วก็วิดวิด เนี่ยแล้วเราก็จะเผาพิษได้แบบเราก็เป็นเซตพิษเผาได้ ทำ damage ได้แบบค่อนข้างรุนแรงอะนะ แล้วก็ เล่นกับไอ้นี่ได้ด้วย เผาได้รุนแรงแล้วก็เล่นกับเมอร์ฟี่ได้ด้วยก็ถึก แล้วคุณอาจจะเล่นสัตว์เลี้ยงเป็นแบบว่า ไข่หมุนน่ะ ไหนวะ เนี่ยคุณอาจจะเล่นเป็นไข่หมุนก็ได้ ก็จะให้ stat debuff resist ทะลุอ่ะก็แบบเอาไว้ไปสู้กับคนที่มันมีกันบ้างอ่ะเราก็มี stat เจาะไปสู้ หรือคุณจะเล่นเป็นนายเทลก็ได้เว้ยที่มัน charm ได้อ่ะให้ effect charm อ่ะเพราะแบบมันจะเป็น M เป็นอะไรคุณไม่สนอยู่แล้วอ่ะคุณก็แค่อยากได้ไอ้ค่า PVP เจาะ debuff ตรงเนี้ยกับไอ้ charm ของมันนะ ก็เล่นได้เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดบอกอุปกรณ์ระดับโหดอ่ะ มันก็มีดาวกระจายโกงๆอีกอันนึงครับ ก็คืออันนี้ครับดาวกระจายของมายา มันบอกว่าถ้าเกิดเราเข้าสู่สถานะต่อสู้ทุก2วิเนี่ยเราจะมีโอกาส 50% ที่จะล้าง debuff ให้เรา2 debuff แค่นี้ก็ดีแล้ว พูดถึงแค่ตรงเนี้ยก็ดีแล้วยังไม่ต้องมองข้างล่างเลย พอมองข้างล่างบอกว่าทุกครั้งที่เราล้าง debuff สำเร็จเนี่ยมันจะเพิ่ม INT กับ VIT ให้เรา 7% ถ้าเราเล่น full support หมายความว่าอะไรหมายความว่า VIT 7% เราถึกขึ้นไง stack ได้ 5 ครั้ง ถ้าเราแบบล้าง debuff ได้เรื่อยๆเนี่ยสมมติ 2 วิล้างอ่ะสุ่มติด 2 วิสุ่มติด 50% ล้างไป2 debuff ถ้าล้างได้ 2 ก็ได้ 14% อีก 2 วิไม่ติด อีก 2 วิถัดไปล้างติดอีกก็ได้อีก 14% เป็น 28 แล้วอะไรเงี้ยมันก็ stack ไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้ดี แค่ล้าง debuff มันก็ดีแล้วไง ถ้าใส่อันนี้จะเล่นยังไงใช่ไหมถ้าใส่อันนี้นะ ถ้าใส่อันนี้อ่ะสมมติคุณใส่อันนี้เป็นสีทอง ก็จะแดกช่องนี้ไป2ช่องเป็นอาวุธทอง ทาริสขาวรองเท้าขาว ก็คุมขาวแหละมั้งก็เล่นได้แล้วก็ใส่เสื้อใส่แค่เสื้อเป็นเมอร์ฟี่ ก็พอเล่นได้อยู่มันก็จะพอเล่นได้แต่มันก็จะเปราะมาอีกหน่อยแลกกับการที่คุณแบบตัวลื่นจากการที่แบบว่า ล้าง debuff ได้เรื่อยๆหรือคุณจะไปเล่นอีกแนวนึงแบบว่าเอ้าแต่มันอย่างนี้มัน อาวุธทองมันแพงอ่ะอยากเล่นอาวุธขาวแต่ไม่อยากเล่นพิษอ่ะมีคนเล่นพิษแล้วในตี้ ยังสามารถเล่นอาวุธเป็นอาวุธขาวแล้ว ทาริสขาวได้โดยการเล่นเซต70ครับ เซต Moonlight อ่ะ70อ่ะ ที่มาล้าง CC ให้ตัวคุณเองอ่ะ concept คล้ายๆกับเมื่อกี้แหละก็คือมาล้าง CC ให้ตัวเราเองอ่ะ เนี่ย ก็เล่นเซตนี้ก็ได้คือแบบ มันมีทางเลือกในการบิวของที่ค่อนข้างดีอ่ะถือว่าค่อนข้างโอเคอ่ะ นะ ก็น่าจะเท่านี้นะสำหรับไอ้นี่ทั้งหมดนะ สำหรับคอนเทนต์ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ก็ ใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมอยากสอบถามอะไร ก็ถามไว้ได้นะก็จะพยายามตอบอย่างเต็มที่เท่าที่รู้นะยังไงมันก็ตอบได้แค่เท่าที่ผมรู้นะบอกไว้ก่อนเพราะว่า ผมก็ไม่ได้รู้หมดเนาะ อันนี้เราอาจจะมาลองดู skill อื่นนะมีอะไรน่าใช้ไหมก็เท่าที่ดูไม่มีนะ เท่าที่ดูก็ไม่มีมี skill น่าสนใจก็คืออีซโยนี่นะก็ มันให้เอฟเฟกต์ที่แบบว่าหลักๆก็คือสำหรับสาย support นะ คุณจะไม่ต้องร่ายเลยเว้ยถ้าเกิดคุณมี skill เนี่ยก็คือคุณใช้อิสโยแล้วก็ไปตามจองล้างจองผลาญเขาด้วยมังกรได้อยู่ ก็คือไปตาม slow อะไรอย่างเงี้ย ก็พอได้ skill อื่นมัน ไม่มีอะ skill อื่นที่มีประโยชน์ไม่มีไอ้พลิกเสือนี่ผมลองแล้วโง่ นะ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ ยังไงก็ใครอยากรู้อะไรก็ถามไว้ได้ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าหรือคลิปวิดีโอหน้า แต่น่าจะเป็นไลฟ์หน้าแหละ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ